ข้อ 5 นะคะ ให้ U แทนเซตของจำนวนเต็มบวกที่มี 2 หลักทั้งหมดนะคะ A แทนเซตของสมาชิกใน U ซึ่งลงท้ายด้วย 0 นะคะ B แทนเซตของสมาชิกใน U ที่หารด้วย 5 ลงตัวนะคะ C แทนเซตของสมาชิกใน U ซึ่งมี 6 อยู่ในหลัก 10 นะคะ จงเขียนเซตต่อไปนี้ในรูปการดำเนินการของเซต A B หรือ C นะคะ ข้อที่ 1 เซตของสมาชิกใน U ซึ่งลงท้ายด้วย 0 และมี 6 อยู่ในหลัก 10 นะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็จะเป็น A intersect C นะคะ ต่อไปข้อที่ 2 เซตของสมาชิกใน U ซึ่งมี 6 อยู่ในหลัก 10 หรือหารด้วย 5 ไม่ลงตัวนะคะ มี 6 อยู่ในหลัก 10 ก็จะเป็น C หรือก็เป็น union นะคะ หารด้วย 5 ไม่ลงตัว B เป็นหารด้วย 5 ลงตัว เพราะนั้นก็จะเป็น C union กับ complement B นะคะ ต่อไปข้อที่ 3 เซตของสมาชิกใน U ซึ่งลงท้ายด้วย 5 นะคะ ลงท้ายด้วย 5 ก็จะหารด้วย 5 ลงตัวนะคะ เราก็จะได้เป็น B ลบกับ A นะคะ เพราะว่าไม่เอาลงท้ายด้วย 0 นะคะ